เรียกว่ามาเมืองน่านไม่กินขนมหวานถือว่าผิดนะฮะ ก็จริงๆมากับนานาละครั้งหนึ่งนะครับ ที่ขนมหวาน บ้านยายพรนะครับ อร่อยมากคือมาพานานามากินละทีหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ทำรีวิวนะครับ วันนั้นรีบ เดี๋ยววันนี้ไปดูรีวิวกันว่าเป็นยังไงบ้าง แต่บอกเลยว่านี่คือ 1 ใน 2 ขนมหวานที่คุณมาเมืองน่านแล้วต้องกิน ถ้าไม่กินถือว่าพลาดโคตรโคตร อันนี้ คือวิธีการสั่งเนาะก็คือเข้าไปแล้วก็ หาโต๊ะนั่งก่อนแล้วก็จะมีเมนูแล้วก็ติ๊กติ๊กแล้วก็ไปจ่ายที่เคาน์เตอร์นะครับ แล้วเขาก็จะให้ตัวสัญญาณเตือนมาเป็นเซ็นเซอร์ ก็ไปนั่งรอที่โต๊ะ สัญญาณสั่นเมื่อไหร่ก็ ไปหยิบขนมแล้วก็มานั่ง enjoy ราคา ที่ร้าน มิตรภาพมากๆ บอกเลยว่าทำไมกรุงเทพแถวบ้านไม่มีถ้ามี จะกินทุกวันเลย จริงๆมีเมนูพิเศษด้วยนะ ก็เช็คกับพี่ที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์เอาเนาะว่า มีเมนูพิเศษอะไรบ้าง แต่ว่าวันนี้ที่พี่เขาบอกก็คือจะมีข้าวเหนียวทุเรียนแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงเนาะที่เป็นเมนูพิเศษประจำวัน ผมมากินไปแล้วเป็นไอติมเต้าส่วนไปทีหนึ่งละ เดี๋ยววันนี้ จะลองกิน สาคูต้นไอติมนะเขาบอกว่าเป็นสาคูแท้จากพัทลุงนะอันนี้เดี๋ยวลองดู แล้วเดี๋ยว สั่งมาเพิ่มเรื่อยๆข้าวฟ่างหาทานยากเป็นขนมโบราณ จัดเลยดีกว่า มันไป3อย่างกินหมดไหมเนี่ย มีไอติมสาคูไอติมนะแล้วก็ข้าวฟ่างแล้วก็มะม่วงไอติมเพราะว่าพี่เขาบอกว่ามันเป็น ไฮไลท์เหมือนกันเพราะเขาบ่มมะม่วงไปแล้ว3อย่างหมดไหมผมบอกเลยว่าเดี๋ยวต้องลองดูกันว่าจะหมดหรือเปล่า หลงรักเมืองน่านไปแล้วครับตอนนี้นี่แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็น เซ็นเซอร์นะฮะที่ได้มานะหลังจากเราสั่งอาหารก็ไม่ต้องบอกอะไรมากนะทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าถ้ามันดังก็คือไปรับ แต่ว่าเสียดายว่าเราไม่ได้เจอคุณยายพรนะครับ อาจจะเจอพี่ๆเขานะเสียดายเสียดายแต่เราเจอป้านิ่มไปแล้วทีหนึ่งเดี๋ยวทริปหน้าถ้าเราได้มาน่านอีกเดี๋ยวจะลุ้นกันว่าจะได้เจอยายพรหรือเปล่าอ่านของเราเดี๋ยวให้ดูไกลๆก่อนบอกเลยว่าโคตรฟิน นี่ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับพี่เขาบอกว่าเขาบ่มมาแล้วแล้วก็ top ด้วยไอติมหนึ่งลูก อันนี้เป็นขนมโบราณนะครับที่ผมสั่งมาเขาบอกว่าอันนี้หายากมาก ก็ต้องกินแหละแล้วก็อันนี้สาคู จากพัทลุง top ด้วยไอติมหนึ่งก้อนต้องบอกว่า มันเป็นเขาเรียกขนมหวานสไตล์ชาววังอ่ะ คือระหว่างพูดไปนะ ก็คือน้ำลายไหลไป นะแล้วก็เนื่องด้วยความที่เราสั่งมาเยอะพี่เขาแถมน้ำอัญชันให้ด้วย1แก้วและนี่ คือเม็ดงาเอาไว้โรยไอติมกับขนมหวาน ซึ่งบอกเลยว่า คือตอนแรกนึกว่ามันจะไม่เข้า แต่มากินครั้งแรกคือโรยไปแล้วคือ the best มาก อ่ะ ไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะ กินเลยดีกว่า อิตาตากิมัสนะครับ ชิมอันนี้ก่อนละกัน อร่อยมาก โรยกะทิหน่อย คือที่นี่เขาให้ความใส่ใจกับการจัด decoration ของแต่ละจานนะ ผมบอกเลยดอกไม้เนี่ย ทุกวัน คือสดใหม่ทุกวันอะ ดีฝุดๆ บอกเลย 10 เต็ม 10 เฉียบ เดี๋ยวเรามาลองสาคูที่ พี่เขาบอกว่ามาจากพัทลุงดู ลองดูสิ โคตรอร่อย ไอติม ท็อปไอติม โคตรดี สุดๆ บอกเลยว่า 3 เฉียบ 10 เฉียบ โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ โรยแล้วกัน โรยหน่อยโรยหน่อย โรยเม็ดงาแล้วมันก็ กรุบกรุบกรอบกรอบ อาจจะต้องรีบกินนิดนึง เดี๋ยวไอติมละลาย มีน้ำมันชันด้วย เฉียบ โคตรฟิน คือคิดถูก ที่มา อร่อย นับไปว่า ขอตัวไปกินก่อน 1 ใน 2 ร้านขนมหวานที่ดีที่สุดในเมืองน่าน ขนมหวานบ้านยายพร คือ checklist ที่คุณจะต้องมา ถ้าคุณมาน่านแล้วไม่ได้มาแวะเนี่ย มาไม่ถึงอะ บอกเลย ถือว่าพลาดสุดๆ โอเค เดี๋ยวไว้ไปเจอกันร้านหน้า น่าจะเป็น ร้านอาหาร สุดท้ายละ ก่อนจะกลับกรุงเทพ นะ ถ้าไม่หิวตอนดึกอีก แต่เขาว่ามีข้าวต้ม อร่อยตรงหัวมุมที่มันเป็นย่านผับ เดี๋ยวถ้าไหวเดี๋ยวไป จัดไป